สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตอแตงที่ Emperor Channel นะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่ Nissan Intelligent Choice Emperor แล้ววันนี้ก็จะพาไปดูรถสวยๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะ
เจ้า Nissan X-Trail คันนี้เป็นตัว 2.5V Navi 4 Wheel Drive ปี 2015 ค่ะ
สวยสภาพดีมากๆนะคะ แต่บอกเลยว่าคันนี้ไม่เยอะนะ แต่ทำไมเราถึงกล้าขาย เดี๋ยวไปบอกคำตอบกันค่ะ คันนี้สภาพจะพาไปดูคือมันสวยมากทุกคน แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเคลียร์กันเรื่องเลขไมล์ก่อนนะคะ เลขไมล์คันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 263,000 นะคะ ก็บอกเลยว่าถือว่าเยอะไหมใครฟังมาจุดๆนี้คือแบบเฮ้ยอยากไปคลิปไม่อยากไปคลิปมาเยอะมากรับไม่ได้นะคะข้อก่อนอื่นเลยที่กล้ามาพูดว่าเฮ้ยทำไมถึง เอารถแบบมาเยอะอย่างนี้มาขายทำไมถึงกล้าขายทำไมถึงกล้า present เนี่ยก็เพราะว่า รถคันนี้นะถึงจะไม่เป็นแบบหูเป็นแสนสองแสนแบบเนี้ยแต่คือบอกเลยทุกคนสภาพเขาดีมากๆ จริงๆ คือมาดูรถภายในนะคือแบบเฮ้ยมันสภาพดีแล้วออปชั่นคือจัดเต็มมาก แต่แน่นอนว่าเลขไมล์ที่เยอะขนาดนี้นะคะทำให้ทุกคนแบบ เฮ้ยมันเยอะไปอะไรอย่างงี้กลัวเกิดอาการกลัวนะคะแต่ที่กล้า present ที่กล้าขายก็เพราะว่ารถคันนี้ทุกคนเคยผ่านการไม่ใช่เคยผ่านสิเขาอะเข้าศูนย์ทุกระยะทุกคนสมุดรับประกันของเขาเราจะเปิดให้ดูเลยนะว่าเขาอะ รับเข้าไปแบบไปเช็คระยะทุก หมื่นกิโลจริงๆทุกคนก็คือเวลาซื้อรถกับนิสสันใช่ไหมคะหรือซื้อรถป้ายแดงแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีระยะกำหนดให้เราแบบว่าเอารถเข้ามาเช็คตามที่เขากำหนดเนาะมาเช็คระยะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะคะเพราะว่า มันจะมีการสึกหรอต่างๆซึ่งแน่นอนว่าบางคนหลายๆคนเลยแหละคือแบบว่าเอ้ย หมดระยะที่เขาจะบังคับแล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็คือไปเข้าอู่นอกเข้าศูนย์นอกดีกว่ามันถูกกว่าใช่ไหมคนก็จะมองว่าเข้าศูนย์มันแพงอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าอู่นอกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไหล่แท้หรือเปล่าแล้วเขาเอาอะไหล่เก่าของเราเนี่ยมาซ่อมแซมให้มันใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้แต่การที่เราเข้าศูนย์เนี่ยศูนย์บริการเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนอะไหล่แท้อะไหล่ใหม่เข้าไปทุกคน คือเราได้อะไหล่ใหม่นะคะถ้าเกิดเข้าศูนย์เนี่ยแน่นอนว่ารถคันนี้ทุกคนเดี๋ยวก็จะให้ดูนะคะว่า นี่สมุด เข้าตลอด5กรกฎาคม1กันยา11ตุลานะคะตั้งแต่ปี25 59 อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ตั้งแต่ 58 นะคะ 59 เนี่ยปี 59 คือเข้าถี่มากจน 60 ก็เข้าถี่เหมือนกัน 61 ก็ยัน 62 นะก็คือทุกคนเขาเช็คระยะอยู่ตลอดนะคะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนการเข้าเช็คระยะคือถี่มากคือแบบทุกๆหมื่นโลคือเขาเข้ามาเช็คอยู่ตลอดนะคะคือพูดง่ายๆคือตั้งแต่ปี 2015 จนปี 2020 เขานำรถเข้ามาเช็คระยะอยู่ตลอดเลยทุกหมื่นกิโลทุกคนก็คือสภาพรถเนี่ยมันก็จะใหม่แล้วก็คืออะไรที่เขาควรจะเปลี่ยนอะไรที่มันแบบว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะได้เปลี่ยนอะไรใหม่อยู่ตลอดนะคะก็เลยเป็นคำถามว่าทำไมถึงกล้าขายรถไมล์ 200,000 แบบนี้นะคะก็คือถึงจะไม่เยอะแต่บอกเลยว่าอุปกรณ์อะไรอะไรข้างในเนี่ยเขาก็เปลี่ยนใหม่อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขามาเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลทุกคนอันเนี้ยมันเช็คกันได้นะคะไม่ใช่มาเขียนเองนะแล้วในระบบก็มีอยู่สามารถเช็คประวัติได้เลยนะคะเนาะถึงจะวิ่งมาเยอะแต่การดูแลรักษาคือ ผ่านมาตรฐานศูนย์บริการอยู่ตลอดทุกๆหมื่นโลคือมีการรับประกันนะคะก็อันนี้เราเลยเปิดประเด็นเลยนะว่าเฮ้ยรถคันนี้สวยแต่ไม่เยอะมากๆแต่ทำไมเรากล้าขายล่ะก็เพราะนี่ค่ะ การวารันตีของเขาการเข้ามาเช็คต่างๆของเขาทุกคนยันปี 62 นะคะจนขายรถให้เราคันนี้นะคะก็คือลูกค้านะคะน่ารักมากเป็นลูกค้าที่น่ารักมากคือแบบว่า หมดระยะที่เขาบังคับแล้วอ่ะคือซื้อรถป้ายแดงเนี่ยเขาจะบังคับให้เข้าศูนย์ตามระยะที่กำหนดซึ่งบางคนซื้อรถไปไม่เลยไม่เคยเข้าเลยนะคะเข้าอู่นอกตลอดบางคนก็คือหมดระยะที่เขาบังคับก็เข้าอู่นอกตลอดแต่คันนี้ มาที่ศูนย์บริการอยู่ตลอดนะคะสามารถเช็คประวัติได้หรือเช็คที่ Nissan Emperor ของเราก็ได้นะเพราะว่าเราก็เป็นศูนย์นิสสันเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะก็ จบคำถามว่าทำไม เราถึงกล้าขายรถที่ไมล์ 260,000 แบบนี้นะคะแล้วก็บอกเลยว่าถ้าเข้ามาในรถเนี่ย จะรู้เลยว่าสภาพดีจริงๆอ่ะพูดด้วยตายืนยันด้วยเอกสารไปแล้วว่าเฮ้ยเขาเข้าศูนย์อยู่ตลอดเดี๋ยวเราพาไปเช็คความใหม่ความดีความเอี่ยมอ่องความคุ้มค่ากันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาเปิดฝากระโปรงไว้รอแล้วนะคะ เรามาเช็คในส่วนของด้านหน้ากันดีกว่านะคะ ว่าสภาพเขาจะเป็นไงก่อนถือว่าขอเริ่มที่ฝากระโปรงก่อนเลยแล้วกันนะคะดูได้จากฝากระโปรงเนาะนี่รถปี 2015 นะคะก่อนในปี 2020 แล้วนะผ่านมา 5 ปีทุกคนแต่แผงตรงนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะจ๊ะก็คือไม่ได้หลุดลุ่ยหรือว่าผุพังใดๆทั้งสิ้นก็คือสภาพเป็นถือว่าโอเคนะคะแบบตรงนี้มันเป็นแบบเป็นไม้อัดอ่ะมันเชิงแบบเหมือนกระดาษอัดไม้อัดอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันก็สึกหรอได้ตามกาลเวลาแต่ให้ดูสภาพคือมันก็ยังอยู่ดีอยู่สมประกอบอยู่นะคะนี่ ถึงจะไม่ได้ใหม่เอี่ยมอ่องก็มีคราบลงคราบเลอะบ้างแต่บอกเลยว่าไม่ได้ผุไม่ได้พังอะไรเลยนะคะ ก็คือถือว่าสภาพดีอยู่อ่ะ มีตามอกแบบนี้นะคะ มีสติกเกอร์จากโรงงานแบบนี้โอเค มั่นใจได้ว่าฝากระโปรงแบบนี้นะคะ มาจากโรงงานอย่างแน่นอนนะนี่ก็รูนะคะ รูก็เท่ากันสองฝั่งเม็ดองเม็ดอาร์คก็นี่นะคะสามจุดตรงนี้ ตรงนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีนะคะ ก็คือเม็ดอาร์คเท่าเทียมกันนะคะ ก็คือไม่มีส่วนไหนแหว่งไปหายไปนะคะ คืออาจถือว่าสมบูรณ์สำหรับในส่วนของฝากระโปรงนะคะ แล้วก็นี่เลยกำมะหยี่ด้านข้างแผงตรงนี้นะคะ ก็เห็นไหมก็ยังไม่ได้สึกหรอหรือหลุดหายไปเลยนี่รถปี 2015 นะคะ แต่ทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะให้ดูน็อตตรงนั้นนะคะ ก็ยังไม่เคยผ่านการไขนะทุกคน นี่ตัวถังตรงนี้นะคะน็อตสีฟ้าตรงนี้ก็ยังอยู่ดีอยู่นี่นะคะ ให้ดูกันชัดๆนะจ๊ะ นี่ตัวนี้ก็จะสลักเอาไว้อยู่เดี๋ยวเราดูกันเรื่อยๆนะคะ ให้ดูโครงคานอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะคะนี่ แบตเตอรี่ดูซิมีน้ำมันเยิ้มหรือเปล่าก็ไม่มีนะคะ เครื่องยนต์เป็นยังไงดูนะคะ ก็ปกตินะคะนี่สายยางรัดอะไรก็คือปกตินะคะงานก็ยังเนี้ยบอยู่นะ ไม่ได้เละผุพังอะไรเลยนะคะน็อตฝั่งนี้บ้างกันดีกว่าน็อตฝั่งนี้ก็ยังไม่เคยผ่านการไขนะจ๊ะรอยไขก็ไม่มีเด้อดูกำมะหยี่ตรงนี้กันบ้างดีกว่า กำมะหยี่ตรงนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ ไม่ได้หลุดด้วยด้านหน้าก็คือโอเค มั่นใจไปต่อกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังกันดีกว่านะคะ ด้านหลังของเราฝาหลังของเรามาที่ฝาหลังของเรานะคะเปิดที่ฝาหลังกันก่อนนะ ไอเทของเราก็เป็นประตูเปิดอัตโนมัตินะคะเมื่อกี้กดมือลงไปนะคะเขาก็ ติดอัตโนมัติอันนี้ก็คือ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะจ๊ะ ก็คืออันนี้เป็นรุ่นธรรมดาเป็นรุ่นน้ำมันนะก็คือธรรมดาในที่นี้ก็คือเป็นระบบไฮบริดกับระบบธรรมดาเกียร์ออโต้น้ำมันอะไรเงี้ยเราก็จะเรียกว่าตัวธรรมดานะคะ ไม่ใช่ตัวไฮบริดเนาะก็เลยจะมี3แถวนะคะใจนี้สามารถดึงขึ้นมาได้แต่คือถ้าเราไม่ใช้เนี่ย เราก็สามารถพับเก็บไปแบบนี้นอนแบบนี้เพื่อโอ้ดึงก่อน เราก็ไม่มีแรงจะดึงนะ โอเคนะคะ ก็สามารถดึงขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ ก็อาจจะต้องออกแรงหน่อยนิดนึงนะ คืออันนี้ก็คือมือเดียวแล้วเป็นคนไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้วนะคะก็อาจจะดึงลำบากนิดนึงนะคะ แต่พูดถึงมันก็ไม่ได้ดึงยากขนาดไหนคือสำออยเองนั่นเองนะคะ ก็นี่สามารถพับเก็บได้หรือว่าจะเอาไว้ให้เด็กๆนั่งก็ได้นะคะ ในส่วนของด้านหลังเรามาเช็คความ ประตูด้านข้างกันนั่นดีกว่านะคะให้ดูน็อตตามจุดต่างๆนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็ เห็นไหมก็ยังใหม่อยู่นะทุกคนน็อตอาจจะมีการแบบเกิดการของฝุ่นบ้างนะคะอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคมากๆเดี๋ยวเปิดฝาตรงนี้เลขตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้นะคะ แต่ถ้ารื้ออีกนิดนึงก็จะเจอกับยางอะไหล่นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะคือเห็นไหมร่องขาวๆตรงนี้นะคะ ก็ต่อให้เป็นตัวถังสีดำตัวตรงนี้ก็คือจะชัดเลยนะว่าคนละสีกันนะคะในส่วนของกาวยาแนวที่ปาดไว้นะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าคนละสีกันนะจ๊ะทุกคนก็ยางอะไหล่ก็มีอยู่ให้นะจ๊ะซ่อนอยู่ตรงนี้อยู่ในซอกไม่บอกใครนะคะก็เก็บก่อนโอเค ด้านหลังเนี่ยก็โหสภาพดีเห็นไหมทุกคน ก็คือรถคันนี้สภาพดีมากจริงๆนะ สภาพดีมากเดี๋ยวเรากดปิดก่อน ปิดฝาลงไป โอเค เดี๋ยวเราไปแกะยางกันดีกว่านะคะแกะยางตามประตูก่อนว่ามันโอเคเปล่าอะไรเงี้ยเคยชนข้างมาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราแกะยางกันดูมา โอเค หูยางแข็งมากทุกคน โอ้ my god อาจจะต้องไม่สามารถดึงได้ด้วยมือเดียวอะทำยังไงดีขอภาพตัดเลยเพราะว่าต้องเอาออกมาดึงสองมือนะคะมือนึงถือกล้องคือดึงไม่ไหวคือมันแข็งมากเหมือนแบบเราไม่เคยแกะมันออกมานะคะก็จะเห็นได้ว่านอกจากคราบฝุ่นแล้วนะคะก็ยังมีรอยเม็ดอาร์คที่เรียงตัวกันไม่ได้หายไปไหนเลยนะนี่ด้านข้างของเราก็ยังอยู่ดีสบายดีนะจ๊ะในส่วนของ เม็ด ตัวของเม็ดอาร์คนะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดู option ด้านในกันดีกว่าขออนุญาตปิดกล้องเพื่อเก็บยางนิดหนึ่ง
โอเคค่ะ
แกะยางเก็บยางกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาสำรวจ option ด้านในกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ก่อนเปิดคลิปก็พูดไปถึงเรื่องราวของเลขไมล์นะคะเดี๋ยวเราให้ดูกันเลยชัดๆว่าปิดประตูก่อนเนาะเขาแจ้งเตือนว่าประตูฝั่งคนขับไม่ปิดเด้ออะไรอย่างนี้นะคะนี่น้ำมันก็จะหมดนะ <laughs> นะคะนี่เลขไมล์ก็อยู่ที่ 263,417 กิโลเมตรนะคะก็เรียกได้ว่าช็อก cinema มากนะสำหรับใครที่เฮ้ยเลขไมล์เยอะมากแต่ตอกแตกบอกไปแล้วเนาะว่าทำไมนะคะเราถึงกล้าขายรถคันนี้นะทุกคนบอกเลยนะถ้าเกิดแบบมาดูรถทุกคนจะแบบว่าเฮ้ยรถคันนี้มันสวยมากอยากได้แต่พอเจอเลขไมล์ทุกคนแบบ คิดนิดนึงแล้วใช่ไหมตอกแตกก็เลยมาตอบคำถามตรงนี้ว่าทำไมเราถึงกล้าขายนะคะเพราะว่ารถเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดทุกคนมั่นใจกันได้พูดถึง option กันดีกว่านะคะก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะเป็นพวงมาลัย power เนาะแล้วก็ สามารถปรับได้ นี่นะคะ สีทิศทางไปเลยโอเค ปุ่มเพิ่มเสียงเบาเสียงตรงนี้ก็มีให้นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราตรงนี้ก็ลื่นไถลนะคะอันนี้ก็ option คร่าวๆเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะทุกคนก็มี FM โทรศัพท์ FM นะคะ CD AUX Camera นะคะแน่นอนว่า Bird Eye View นะคะกล้อง Around View Monitor เนี่ยเป็นอะไรที่ โห เราไม่ได้เปิดกระจกข้างนะคะเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวเราเปิดกระจกข้างแป๊บ นี่นะคะ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ชัดเจนชัดแจ่มว้าวมากๆใครเห็นใครเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยมันเลิศมันดีมันปังอันนี้ก็เป็นฉายกล้องหน้านะคะแต่ถ้าเราเข้าเกียร์ R ปุ๊บ
อันที่คนรู้กันนะคะ มันก็จะกลายเป็นกล้องถอยหลังนั่นเองนะคะมีนิสสันโนตอยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆ นอกจากคาเมราก็มี map นะคะ มี map ให้ แต่เราไม่ได้กดยอมรับเนาะ แล้วก็มี navi navi นะจ๊ะต้องกดพร้อม map เนาะ โอเคนะคะ แล้วเขาก็มีรู้สึกว่าเมื่อกี้ดูตัวมันจะมีตัวอะไหล่ของในส่วนของ SD card อยู่นะคะ มีมาให้นะจ๊ะ แล้วก็นอกจากนี้เชื่อมต่อ AUX USB กันได้เลยนะ แล้วก็แอร์เป็นดิจิตอล2ฝั่งนะจ๊ะ สามารถปรับได้ทั้ง2ฝั่งเลย นี่ เนี่ย เห็นไหมเลขไม่เหมือนกันแล้วนะคะ เลิกกันเป่ากันได้ตามสบายใจเลยนะจ๊ะ แล้วก็นี่คือเกียร์ แล้วนี่ก็คันนี้เป็นตัวขับ4นะทุกคนดูได้จากตรงนี้นะ ความพิเศษอย่างหนึ่งความท็อปจัดเต็มแบบสุดๆเลย นี่หลังคา panoramic ทุกคน โอ้โห อลังการงานสร้างมากๆเลย เดี๋ยวเราไปลองนั่งเล่นกันด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ค่ะแล้วเราไปด้านหลังกันดีกว่า นี่นะคะเปิดประตูด้านหลังกันนะ ก็รถคันนี้อย่างที่บอกตอนแรกว่ามี3แถวทุกคน เรามาอยู่ที่แถว2กันดีกว่านะคะ ก็ความอลังการของสรุปนะทุกคน แน่นอนว่าไฟของเขาก็จะอยู่ที่ด้านข้างสองฝั่งแบบนี้ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะคะ ต้องเนาะเพราะจอดตรงกลางไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกระจกทุกคนก็ได้แบบไฟแยกนะคะแล้วนอกจากนี้ก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะการแบบกันร้อนกันนะคะ ก็เป็นรถที่แบบ อเนกประสงค์สุดๆนะทุกคน แต่นี้เราขออนุญาตดึงผ้าออกก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะได้เห็นความใหม่ของเบาะแล้วกันนะ เพราะว่าเบาะคันนี้เป็นเบาะหนังนะจ๊ะ นี่ แล้วพูดถึงนะ ถ้าเกิดเราอะมากันแค่2คนไม่ได้มีแถว3นะ ก็สามารถดึงตรงนี้เพื่อให้มาเป็นที่รองแขนของเราได้นะคะดึงก่อนนะทุกคน ดึงมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือสามารถวางแก้วนงแก้วน้ำได้ แล้วก็วางแขนก็ได้นะจ๊ะ กรณีที่แบบมากัน2คนนะหรือถ้าจะแบบ มากัน3คนก็ดึงขึ้นแล้วก็นั่งกัน3คนได้เลยหรือจะเป็นที่นั่งด้านหลังก็ได้ แต่ที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็เคยบอกไปแล้วเนาะว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ตัวเล็กๆหรือเด็กๆอะไรเงี้ยนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็พอนั่งได้แบบชั่ววูบชั่วคราว แต่ถ้าออกต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยก็คงไม่แนะนำเนาะ อันนี้ก็พูดตามรีวิวกันตามตรงๆนะคะว่าเราจะบอกว่ามันนั่งสบายสำหรับผู้ใหญ่จนเดินทางจะถึงเชียงใหม่แล้วนั่งสบายไอ้เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะทุกคน โอเค อันนี้ก็เป็นที่นั่งด้านหลังนะเอาพูดถึงที่นั่งด้านหลังแล้วก็พาไปดูเอกสารแล้วเนาะว่าเขาเช็คระยะอยู่ตลอดนะคะ ก็รถคันนี้ก็อย่างที่บอกนะ ถึงจะรถสวยมากๆเลย แต่ทุกคนก็อาจจะแบบเฮ้ยไม่มันเยอะมาก ทุกคนก็จะแบบช็อก cinema นิดนึงคือแบบเฮ้ยมาเยอะนะคะแต่ก็อธิบายไปแล้วเนาะว่าทำไมเราถึงกล้าขายทำไมเราถึงกล้า present นะคะ เพราะว่าเขาเข้าศูนย์อยู่ตลอดทุกคนเฮ้ยถ้าแบบไม่ได้มองเลิกเลขไมล์นะรถคันนี้คือมันจะใหม่มากทุกคนมันใหม่มากจริงๆนะคือแบบว่า สภาพมันดีมากนะคะ ขนาดฝากระโปรงทุกคนปี 2015 แต่ฝากระโปรงด้านหน้าพวกกำมะหยี่อะไรเงี้ยคือแบบยังอยู่ในสภาพที่ดีนะไม่สึกหรอไม่ได้ผุพังไปตามกาลเวลาอะไรขนาดนั้น ก็คือถือว่าสมบูรณ์อยู่ประมาณ 95% อะไรอย่างนี้นะ เพราะมันจะมีคราบเลอะบ้างเนาะเพราะว่ารถก็ผ่านมาหลายปีใช่ไหมแต่มันก็อยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะทุกคนมันสภาพมันดีมากอะจริง ๆ มันไม่เยินเลยแหละ ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาดูหรือทดลองขับกันได้นะคะ ที่ Nissan Intelligent Choice Emperor จ้ารถคันนี้ถึงจะมาเยอะแต่เข้าเช็คระยะตลอดคนตลอดเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลตลอดเลย เรียกได้ว่าก็ดีด้วยนะ คุ้มค่าด้วยเพราะว่าอะไรบางอย่างเนี่ยมันต้องเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนมันได้อะไรใหม่เกือบทั้งคันแล้วมั้งอะไรอย่างนี้นะคะถ้าใครสนใจก็ย้ำนะคะว่ามาชมรถตัวจริงกันได้ แล้วก็มาทดลองขับกันได้เนาะว่า ถูกใจไหมได้ไหมเฮ้ยมันถูถ่ายได้หรือเปล่าสภาพมันสวยจริงตามที่ต๊อกแตกบอกหรือเปล่า ก็แวะกันเข้ามาดูได้ว่าจริงไม่จริงนะจ๊ะ ก็ในส่วนนี้แต่ก็ฝากไว้หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 02 413 4446 หรือแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้นะจ๊ะ รถสวยๆ รถดีๆ แบบนี้ก็ยังไงก็ติดตามกดไลค์กด subscribe ติดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรถสวยดีๆ แบบนี้นะคะ วันนี้ต๊อกแตกก็ขอลาไปก่อนใครอยากได้รถเพื่อครอบครัวแบบนี้ ก็เรียนเชิญกันได้เลยค่ะ ที่ Nissan Intelligent Choice Emperor ค่ะ วันนี้ต๊อกแตกก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะลาแล้วจริงๆค่ะ บ๊ายบาย